ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างมุกค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ค่ะ มุกก็ยังคงนำภารกิจต่างๆของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆปัญหาและทุกๆพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะลงกันไปในพื้นที่ใดและปฏิบัติภารกิจด้านใด เชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พลตรีกิจจันทรานิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีส่งมอบ บ่อน้ำบาดาล ขนาดความลึก เก้าสิบ เมตร พร้อมถังกักเก็บน้ำนะคะ ให้กับสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง และโรงเรียนบ้านควนขนุน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ชุมชน และโรงเรียนในช่วงหน้าแล้ง โดยพื้นที่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง มีที่ตั้งของกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารจังหวัดพัทลุงนะคะ ถือว่าเป็นการบูรณาการงานร่วมกันระหว่างส่วนราชการ ในการให้การช่วยเหลือประชาชน โดยมีรองนายกองค์การบริหารจังหวัดพัทลุงและผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนขนุน เป็นผู้รับมอบ ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง อำเภอเมือง และโรงเรียนบ้านควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปนะคะ พันเอกยุทธิพันทวี ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลนะคะ มอบผ้าห่มกันหนาวของกองบัญชาการกองทัพไทย จำนวน หนึ่งร้อย ผืน ชุดยาสามัญประจำบ้านจำนวน สิบแปด ชุด พร้อมทั้งให้บริการทางการแพทย์ และให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพแก่ประชาชน ในโครงการกองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมใจต้านภัยหนาว เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ผู้ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว เด็กนักเรียน ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็น ในพื้นที่บ้านน้ำตกพัฒนา ณ โรงเรียนบ้านน้ำตกพัฒนา หมู่เจ็ด ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย เพราะว่าในบางพื้นที่ณตอนนี้นะคะ ก็ยังคงประสบกับปัญหาอากาศหนาวเย็นนะคะ ซึ่งก็จะมีเด็กผู้สูงอายุนะคะ และผู้ป่วยขาดแคลนในเครื่องนุ่งห่มที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เราก็ได้ลงพื้นที่ไปทำการแจกจ่ายให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนั่นเองค่ะ